เหรียญที่มีราคาแพงที่สุด ในสมัยรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญแบบไหน และเป็นปีพศอะไร คลิปนี้มีคำตอบ ข้อมูลส่วนใหญ่ ได้มาจากหนังสือนักสะสมเหรียญกษาปณ์ และข้อมูลที่นำมาเปิดเผย ราคาที่นำมาลง เป็นราคาที่มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ ผมจะเริ่มจากอันดับที่สิบนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อย ซึ่งเหรียญรุ่นนี้จะมีบล็อกพิมพ์เล็กและบล็อกพิมพ์ใหญ่ บางคนก็จะเรียกว่าตัวอักษรหนากับตัวอักษรบาง จุดสังเกตดูง่ายมากนะครับ ให้ดูตรงคำว่าสอเสือกับตอเต่าตรงคำว่าสตางค์นะครับ และตัวเลขสองกับเลขห้าจะต้องห่างกัน และอีกจุดตรงตาสัญลักษณ์ตาแผ่นดินด้านล่างคทา จะต้องลงกลางพอพานพอดีนะครับ ไม่ได้ลงปลายพอพาน ราคาสภาพเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ ยู เอ็น ซี สวยๆ ข้อมูลบอกเอาไว้ว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ เก้า เหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยห้า เหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินจะมีทั้งหมดสองบล็อก มีบล็อกที่หายาก และบล็อกที่หาง่าย จุดสังเกตให้ดูด้านหลังของเหรียญตรงด้านก้อยนะครับ บล็อกที่หาง่าย ยอดรัศมีจะอยู่ระหว่างยอยักษ์กับพอพาน ส่วนบล็อกที่หายากและมีราคาสูง ยอดรัศมีจะอยู่ที่ยอยักษ์พอดีนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะเหมือนกันทุกอย่าง หนังสือคู่มือประเมินเอาไว้ที่ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี บล็อกที่หายาก ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นต้นนะครับ อันดับที่แปด สำหรับอันดับที่แปดเป็นเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ซึ่งจุดสังเกตให้ดูด้านก้อย ยอดมงกุฎจะอยู่ยอยักษ์พอดีนะครับ ส่วนด้านหัวคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ จะอยู่ตรงขอบเหรียญนะครับคำว่าภูมิพลอยู่ตรงขอบเหรียญด้านล่างสำหรับราคานะครับ สภาพเหรียญไม่ผ่านใช้หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี เล่นกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญอันดับที่เจ็ด เป็นเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยม ด้านก้อยจะเป็นพระที่นั่งอัศทิศอุทุมพรราชอาสน์ซึ่งรุ่นนี้นะครับบล็อกแรกนั้นคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าจะอยู่ห่างกันนะครับ จะอยู่คนละฝั่ง ส่วนบล็อกที่สองนั้นนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าจะอยู่รอบขอบด้านบนของเหรียญนะครับ ปัจจุบันว่ากันว่าพบเจอไม่เกินสี่เหรียญซึ่งทั้งสองบล็อกจะมีราคาประเมินอยู่ที่ราวๆประมาณเหรียญละ ห้าแสน บาทสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ อันดับที่หก เหรียญสิบบาทสองสีปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม สตอรี่ของเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื่องจากในปีนั้นเราต้องไปในงาน Mint Director Conference เพื่อไปร่วมในงานเราต้องนำเหรียญกษาปณ์ของไทยไปแจกให้กับทูตตามประเทศต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนกัน เรานำเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี่แหละครับไปแจก ผลิตออกมาหนึ่งร้อยเหรียญ หลังจากไปร่วมในงานเหลือกลับมาประมาณสี่สิบเหรียญ ทำให้เหรียญนี้มีราคาในการปิดประมูลไปล่าสุดที่งานเอื้อเสรีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับเป็นอันดับที่ห้า เหรียญครุฑกลมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ชนิดราคาห้าบาท ซึ่งเหรียญนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญครุฑหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพียงเล็กน้อย ปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งจะมีลักษณะเดียวกันกับเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อย ทุกอย่าง แตกต่างกันที่พศนะครับ ต้องเป็นพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ว่ากันว่าเหรียญปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นเพียงเหรียญตัวอย่างที่หลุดออกมา ซึ่งปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทนะครับ ต่อไปครับเป็นอันดับที่สาม เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเพียงเหรียญตัวอย่างที่หลุดออกมา ซึ่งปัจจุบันเหรียญห้าบาทรุ่นนี้จะมีสามพศ มี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบ และ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่แหละครับ ซึ่งถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และ สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง สวยๆเล่นกันไม่กี่บาทนะครับ แค่หลักสิบไม่ถึงหลักร้อย แต่ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทนะครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญอันดับที่สอง เหรียญห้าบาทครุฑตรงปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า เหรียญห้าบาทปีพศนี้จะมีสองบล็อก บล็อกพระเศียรใหญ่และบล็อกพระเศียรเล็ก เหรียญที่ผมพูดถึงเป็นบล็อกพระเศียรเล็ก ซึ่งปัจจุบันพบเจอเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้น และยังไม่เคยมีการเอามาประมูลหรือเปลี่ยนมือกัน แต่พูดถึงความหายากแล้ว หายากมากๆนะครับ ปัจจุบันเหรียญนี้ประเมินเอาไว้ที่ แปดแสน บาท และอันดับที่หนึ่งเป็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นเหรียญในตำนานที่ว่ากันว่ามีคนเคยพบเจอและเป็นเหรียญที่อยู่ในหนังสือนักสะสมเหรียญกษาปณ์มีการบันทึกเอาไว้เหรียญนี้ยังไม่เคยมีการเอามาประมูลหรือแลกเปลี่ยนเปลี่ยนมือกันนะครับแต่ความหายากหายากมากๆซึ่งว่ากันว่าเหรียญนี้มีค่าถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เล่นกันหลักแสนปลายจนไปถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ